ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่องสัมมากัมมันตะคือการงานชอบมาโดยลำดับ แต่เพราะว่าศีลข้อปาณาติบาตมีความสำคัญ ทั้งแนวกว้างและก็แนวลึก และที่จะปฏิบัติพัฒนาจิตใจของตนเองให้ประณีตขึ้น วันก่อนโน้นได้ยกตัวอย่างเวลาทรงแสดงในเรื่องเหล่านี้โดยพิสดารเนี่ย จะทรงใช้คำว่าอริยสาวกในโลกนี้งดเว้นจากปาณาติบาตไม่พกพาศัสตราวุธเครื่องประหารมีความสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลาย มีความเมตตาเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเราจะเห็นว่าเมตตาก็คือเมตตาเอ็นดูก็คือกรุณา หมายความมาปฏิบัติพัฒนาไปแล้วจนจิตเนี่ยมันเข้าไปสู่กระแสของพรหมวิหาร พรหมวิหารนั้นเป็นการเริ่มที่เมตตา แปลความรักใคร่ปรารถนาที่จะเห็นคนอื่นสัตว์อื่นเป็นสุข เป็นการพัฒนาจิตขึ้นมาคือลดโมหะลงไป เราจะว่าโมหะที่แรงเนี่ยมันมองเป็นเราเป็นเขาที่จะต้องห้ำหั่นกัน บางครั้งบางคราวขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์ บางครั้งบางคราวก็ขัดแย้งกันในเรื่องคู่ครองบางครั้งก็อำนาจหน้าที่ตำแหน่งการงาน บางครั้งก็ก่อการทะเลาะกันเป็นการส่วนตัวแต่ละอย่างนี้นำไปสู่การทำลายล้างกันได้ทั้งนั้น ถ้าลองสังเกตว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก ในสังคมทุกวันเราจะอ่านข่าวอะไรจากของใครก็ตามก็จะเห็นว่า มันก็วนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้ เรื่องของผลประโยชน์ขัดแย้งกันผลประโยชน์เรื่องการเมือง เรื่องการก่อการทะเลาะวิวาทเรื่องปัญหาเรื่องชู้สาว หรือว่า จ้างวาน ก็ประมาณ 5-6 อย่างเนี่ย 5-6 อย่างเนี่ยตำรวจก็จะตั้งไว้ก่อนสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่จะออกมาแนวตรงนี้ นั่นก็แสดงเห็นว่าการ มองกันเป็นเราเป็นเขาที่รุนแรง แล้วก็ไปทำลายล้างกันเนี่ยเป็นการเบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่นเลิกพูดเรื่องสวัสดิภาพสวัสดิการเพราะมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะในชั้นศีลเนี่ยที่พูดมาแล้วเราจะเห็นว่ามันก็ออกมาในแนวของสวัสดิภาพ คือหมายความว่าคนจะอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายกัน แต่ถามว่าเราอยู่ได้ไหมโดยทั่วๆไปเนี่ย ก็ตอบว่าอยู่ไม่ได้ในบางกรณี อย่างที่โบราณได้พูดว่าแม้เศรษฐียังรู้จักขาดไฟ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ขาดเหลือก็เจือจานกัน มันต้องปฏิบัติพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่า มีการโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์กันในรูปของการ สวัสดิภาพ มันเกิดไม่ใช่คือสวัสดิการไม่ใช่สวัสดิภาพมันออกมาในรูปของสวัสดิการ เป็นการสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันโดยสันติ ก็กลายเป็นสันติสุขหรือสันติภาพของสังคม แต่ความรู้สึกเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะการกระทำเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเรายังมองเป็นเราเป็นเขา เพราะบทบัญญัติในทางพระพุทธศาสนาพอเรามองระดับศีลนี่เราจะเห็นว่าชัดเจนคือเรามองเป็นเราเป็นเขาเหมือนกัน แต่เราก็เคารพสิทธิในความเป็นเขา รับรองสิทธิในความเคารพสิทธิในความเป็นเขาเคารพสิทธิในทรัพย์ของเขาเคารพสิทธิในคู่ครองของเขาเคารพสิทธิในการรับฟังข้อมูลข่าวสารที่ ถูกต้องของเขาถ้าเราจะสื่อสารกับเขาเราก็สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง เราจะเห็นว่าจริงๆเราเป็นคนปฏิบัติความดีเขาได้รับรู้เรื่องที่ถูกต้องเพราะนั้น เขายังไม่ได้ทำความดีนะให้ลองสังเกตว่าเราทำความดีก่อนคือเราพูดจาคำที่ถูกต้องกับเขา ตรงตามความเป็นจริงไม่มุสาวาทกับเขานั้นเราก็ได้งดเว้นจากมุสาวาทเขาได้รับฟังข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ถ้าเขาไม่ เอาข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์เขาก็ไม่ได้อะไรอ่ะ เพราะการทำความดีระดับนี้ให้ลองสังเกตแต่จริงๆเนี่ยเราเป็นคนได้ดี เป็นคนได้ทำความดีและเราก็เป็นคนได้ดี ประการต่อไปก็คือ จิตมันจะประณีตขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง คือมีความรู้สึกว่า จริงๆในโลกเนี่ยมันมีเรากับพวกเราเท่านั้นเอง พวกเราก็เป็นคนอาศัยโลกด้วยกันน่ะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกจริงๆ แต่ว่ามนุษย์มันอยู่ด้วยโลภะโมหะริษยาแข่งดีเลยก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโลก คือยังนึกบางครั้งบางคราวเนี่ยไปทราบเรื่องว่าวัดบางวัดพระก็ทะเลาะกันองค์นั้นขัดแย้งองค์นั้นองค์นั้นขัดแย้งองค์นั้น แล้วก็บอกว่ามันทะเลาะอะไรกันมันมีอะไรเป็นของเราเราไปในวัดเนี่ยเราก็มาอาศัยวัดเฉยๆแม้แต่สมภารเองเนี่ยฮะที่จริงก็คนอาศัยวัดเท่านั้นเอง อำนาจหน้าที่นั้นเป็นอำนาจตามกฎหมายไม่ใช่อำนาจตามพระธรรมวินัย เป็นอำนาจที่กฎหมายให้ไว้คือใช้ดีก็เป็นคุณนะให้ใช้ไม่ดีก็เป็นโทษแก่ตัวท่านเอง แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันก็รู้สึกอย่างนั้น คือข้ามแดนของความเป็นเราเป็นเขาไม่ค่อยได้ ปัญหาการทะเลาะวิวาทจึงเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามองเสียใหม่ว่าเป็นเรากับพวกเราล่ะ เพราะโครงสร้างของพระเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะว่าพระพุทธเจ้าสร้างให้มีความรู้สึกว่าเป็นเรากับพวกเรา ร่วมอาจารย์ร่วมอุปัชฌาย์ร่วม ศึกษาเล่าเรียนร่วมปฏิบัติธรรมเป็นสาธรรมิกเคารพกันตามลำดับพรรษา เอาใครกับใครไม่รู้มาสร้างให้อยู่ด้วยกัน เพราะวิธีจัดองค์กรของพระเจ้าเราเห็นชัดเจนนะว่า พยายามปฏิบัติพัฒนาไปจนถึงจุดที่มันเป็นธรรมะ เวลาสอนพระจึงมักจะสอนในแนวของเมตตา เช่นว่าหลักการในการอยู่ร่วมกันของพระเนี่ย ทรงสอนเรื่องสาราณียธรรม เพื่อเป็นการสร้าง หลักการในการอยู่ร่วมกันด้วยความรักด้วยความเคารพ แล้วก็เมื่อรักกันเคารพกันก็จะสงเคราะห์กัน เมื่อสงเคราะห์กันรักกันเคารพกันสงเคราะห์กันก็จะไม่ทะเลาะวิวาทกัน เมื่อไม่ทะเลาะวิวาทกันก็จะสามัคคีกันสามัคคีกันมันก็กลายเป็นเอกภาพ แต่เราก็รู้สึกผูกพันว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน พอเมตตามันก็ออกมาทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็พิสูจน์ด้วยไงพิสูจน์ด้วยการว่าถ้าเราเมตตากันจริงนี่เราต้องเฉลี่ยแบ่งปัน เพราะการเป็นการเฉลี่ยลาภผลแบ่งกันสงเคราะห์กันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ แล้วพอถึง หลักการปฏิบัติแต่ละคนก็ดำรงมั่นคงอยู่ในศีล จะรักษาศีล ให้เสมอกับคนอื่นอย่าปฏิบัติตนให้มันแปลกแยกออกไปมันจะมีปัญหา ในการอยู่ร่วมกัน แล้วข้อต่อไปก็คือจะปรับทิฏฐิคือความเห็นให้ตรงกันเพื่อไม่ให้เกิดเป็นความขัดแย้งหรือการทะเลาะวิวาทกัน ถกเถียงกันอะไรถูกอะไรผิดอะไรอะไรเนี่ยคนเราที่จริงถ้าเคารพหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วไม่จำเป็นต้องเถียงนะฮะ เวลานี้ที่เรามีปัญหาในแวดวงวิชาการเนี่ยเรามักจะพูดคำว่าผมเห็นว่าความเห็นของผม แล้วก็มีคนที่ชอบถามความเห็นนะอาตมาบอกไม่มีความเห็น แต่เราไม่ต้องการพูดเรื่องความเห็น ทุกคนก็มีสิทธิ์เห็นได้แต่ถามว่าหลักการในเรื่องเหล่านี้พระพุทธศาสนาแสดงไว้ยังไง แม้แต่ว่ามีการถกเถียงเรื่องสปส.กันเวลานี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเอากฎหมายมาพูดอะ กฎหมายมาตรานี้มันไปมีปัญหาตรงนี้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 เราไม่พูดอะ ไม่พูดความเห็นเราแล้วก็จริงๆเนี่ย ถ้าถามว่าในส่วนอามาเองจะไปกระทบกระเทือนไหมเราก็คงไม่กระทบกระเทือนนะเราอายุตั้ง68แล้วประเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว แต่เราเป็นห่วงบ้านเมืองเนี่ยจะเกิดความแตกแยก ศาสนาพุทธเองจะถูกทำลาย ให้สารวันเตี้ยลงทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะแล้วก็สังคมพุทธเนี่ยมันจะเกิดแตกแยกกันทางศาสนา พอแตกแยกกันทางศาสนามันก็ดึงน้ำเข้าลึกชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเพราะว่า ศาสนาแต่ละศาสนามันมีพวกอยู่ต่างแดนทั้งนั้น ศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่ว่าไอ้โรมันคาทอลิกส่วนใหญ่ไปอยู่ที่วาติกันอิสลามก็มีพวกอยู่ข้างนอกซิกก็มีพวกอยู่ข้างนอกพราหมณ์ก็มีพวกอยู่ข้างนอก พราหมณ์ฮินดูก็มีพวกอยู่ข้างนอก ทีนี้ถ้าเราอยู่กันด้วยความเคารพสิทธิของกันและกันไม่ก้าวก่ายกันไม่ล่วงละเมิดกันเนี่ยไม่ดีกว่าหรือ ก็เท่านั้นเองมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนของเราว่าเราจะได้จะมีจะเป็นอะไรมันก็คงไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไร เพราะเราจะพูดถึงหลักการ ก็ทำให้เวลาไปอภิปรายในเรื่องที่เกี่ยวกันเป็นรูปการศึกษาเนี่ยเราจึงพกกฎหมายไปด้วย คือเปิดมาว่ากันเป็นมาตรามาตราเลยตามปกติมาไม่พกเอกสาร เวลาบรรยายที่ไหนก็ตามคือจะไม่มีเอกสารไป เรารู้หัวข้อแล้วเราก็พูดเลย แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย ปัญหาข้อเท็จจริงกับปัญหาข้อกฎหมาย ปัญหาเรื่องอดีตหลักการในอดีตหลักการที่เขาคิดขึ้นใหม่ในปัจจุบันอะไรเนี่ยเราจะเห็นว่าขัดแย้งกันยังไงต่อไปมันจะเป็นยังไงมีตัวอย่างที่ไหน นะเราก็ยกตัวอย่างมาให้ฟัง ก็ ไม่ใช่สร้างความรู้สึกเป็นเราเป็นเขา แต่ที่จริงเรากับพวกเรา อย่างน้อยก็อยู่ประเทศเดียวกันนะเพื่อนก็ต่างศาสนิกเนี่ยศาสนิกที่ต่างศาสนากันเนี่ยที่จริงเราก็เป็นคนไทยด้วยกัน แล้วก็อยู่ในประเทศเดียวกันเรามีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวกันเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะไม่มีใครเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้อย่างแท้จริงอ่ะในที่สุดมันก็ตายหมด มันเรื่องอะไรที่จะไปสร้างปัญหาขึ้นมา ดังนั้นความรู้สึกที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงใน เจตคติหรือว่าวิสัยทัศน์โลกทัศน์ก็แล้วแต่จะพูดนะครับ มันต้องสร้างความรู้สึกใหม่ เป็นความรู้สึกไม่ใช่ถูกต้องสมบูรณ์แต่ว่าเป็นความรู้สึกระดับธรรมะ คือระดับศีลนี่มันเป็นเราเป็นเขาแต่ว่า เคารพสิทธิของกันและกันไม่ล่วงละเมิดกัน พอมาถึงระดับ ธรรมะนี่ไม่ใช่มันเป็นเรากับพวกเรา ขึ้นไปจนถึงสมาธินะมีเรากับพวกเรา ถามว่าถึงปรมัตถสัจจะและยังมันไม่ใช่ปรมัตถสัจจะหรอกเพียงแต่ว่ามันระดับของ ธรรมะ คือระดับของกุศลธรรม เพราะจริงๆแล้วไอ้ความเป็น เรากับความเป็นพวกเราหรือว่าของเรากับของพวกเราเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริงอีกนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นระดับศีลธรรมจรรยา ที่จะสร้างสังคมสันติคือให้แต่ละคนอยู่ร่วมกันโดยความปกติสุขโดยความเป็นมิตรสนิทสนมกัน ดังนั้นเมื่อ พื้นฐานเรามองได้อย่างนั้นเมตตามันก็เกิดเมตตาไมตรีมิตรไมตรีเนี่ยมันก็คำเดียวกันนะ ทีนี้ความรู้สึกเมตตาเนี่ย มันเป็นอาการทางจิตที่ยอมรับนับถือสถานภาพของบุคคลอื่น ในฐานะที่ว่าเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมตตาจึงพูดไปในทำนองว่า เมตตาเป็นธรรมธรรมค้ำจุนโลกหมายความว่าคนจะอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยจิตใจที่มีความ เมตตามุ่งดีปรารถนาดีต่อกันถ้าหากว่า จิตใจยังมีเมตตาอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ จิตใจไม่มีเมตตาเนี่ยโอกาสที่จะรู้สึกว่าเป็นเรากับพวกเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะงั้น เมตตาบางครั้งบางคราวจึงรับการยกย่องสรรเสริญเอาไว้ว่าเป็น ธรรมค้ำจุนโลกโลโกปัฏฐัมพิกาเมตตาเนี่ยเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก ทีนี้ลักษณะของเมตตาเนี่ย บางทีท่านเรียกว่าอโทสะนะฮะถ้าเราไปในอภิธรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเรียกอโทสะ คือหมายความว่า เป็นสภาวะของจิตที่มีความไม่ดุร้ายเป็นลักษณะ เพราะว่าไม่รู้จะดุร้ายกับใครนะมันเป็นเรากับพวกเราแต่นั้นเอง ใจมันก็มุ่งดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น บางครั้งบางคราวมีแรงกระทบกระแทกกระทุ้งก็ไม่สะดุ้งหวั่นไหว จนเกิดความโกรธหรือความพิโรธหรือความรุนแรงออกมา ลักษณะของเมตตาเนี่ยมันมีความเย็น ความเย็นปรากฏขึ้นภายในจิต จึงทำหน้าที่ขจัดความอาฆาตพยาบาท หน้าที่ของเขาคือขจัดอาฆาตพยาบาทถ้ายังเหลืออาฆาตพยาบาทอยู่มันก็เมตตาไม่ได้ ทีนี้ความอาฆาตพยาบาทนะลองสังเกตว่ามันเป็นอาการของโมหะกับโทสะที่มาผสมกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะทำให้เป็นเรื่อง เช่นอะไรล่ะ เช่นไปคิดว่าคนนี้เคยทำอันตรายต่อเรามันเรื่องมันแล้วไปแล้วอ่ะ คนนี้เคยทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเรา แน่นอนไม่ดีแต่มันเรื่องมันแล้วไปแล้ว แล้วคนนี้เคยทำอันตรายไม่ใช่เคยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเราเห็นไหมเขาทำความดีเนี่ยแต่เราก็ไม่ชอบเขาเพราะว่า ไปทำกับคนที่เราไม่ชอบ ว่าในความรู้สึกตรงนี้ความรู้สึกเป็นเรากับพวกเรามันยังต้องกระจาย ถ้าไม่กระจายแล้วเนี่ยมันไปชะงักอยู่ในจุดหนึ่งว่าไอ้นั้นไม่ใช่พวกเรา หรือนั้นศัตรูเราอย่างเงี้ยเกิดชะงักเลยก็จะทำดีนะก็ทำดีกับคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็เกิดโทสะได้เกิดอาฆาตได้ ทั้งๆที่ไม่น่าจะอาฆาตไม่น่าจะโกรธเคืองอะไรเขาเพราะเขาทำความดี แต่ว่าเราทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้อาการทางใจมันก็ออกมาในลักษณะอย่างนั้น บางครั้งเราก็มองว่าคนนี้กำลังทำอันตรายต่อเรากำลังทำอันตรายต่อญาติพี่น้องของเรากำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศัตรูเรา ก็จะเกิด โทสะขึ้นมาหรือเกิดอาฆาตขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่มองเป็นคนนี้เป็นคนนั้นเป็นคนโน้นเป็นพวกเราทั้งหมด แล้วก็มีเมตตาไมตรีกับเขาคือบางครั้งบางคราวเนี่ย ก็จะทำไม่ดีต่อเราก็อาจจะดุเราอาจจะตำหนิเราแต่มันก็สมควรแก่การดุแก่การตำหนิก็ดีแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไร และประการต่อไปก็คือ อาจจะมองไปสู่อนาคต คิดเอาเองเนี่ยปรุงคิดคิดปรุงขึ้นมาเอง นึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างโน้น เห็นว่าต่อไปคนนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อเราต่อไปคนนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อญาติพี่น้องของเราต่อไปคนนี้อาจจะเป็น ผลประโยชน์ต่อศัตรูเราแล้วก็เกิดไม่โกรธแล้วเกิดโกรธขึ้นมา แต่ว่าถ้าเมตตาแล้วเนี่ยมันจะเย็นหมด อดีตมันเกิดขึ้นแล้วในอดีตแล้วก็ดับไปแล้วในอดีตอนาคตมันยังไม่มาก็ไม่ปรุง ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือพวกเรา แต่ทีนี้ถ้าเรามองมันพวกเราได้เนี่ยอดีตก็คือพวกเรามันก็มองด้วยความสนิทเสน่หามองด้วยความเป็นมิตร ปัจจุบันก็เป็นพวกเราอนาคตก็เป็นพวกเราอาการอาฆาตพยาบาทมันก็ไม่เกิดไม่เกิดใจมันก็เย็น เพราะหน้าที่ของเขาก็คือมีความ กำจัดความเร่าร้อนด้วยเพลิงโทสะความอาฆาตพยาบาท ผูกโกรธจองล้างจองผลาญอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ถูกกำจัดออกไป คือกำจัดความเร่าร้อนเป็นกิจหรือเป็นหน้าที่ แล้วก็มีความร่มเย็นเป็นผล ทีนี้การจะเกิดเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องมีปัญญา ท่านเรียกว่ามันมีโยนิโสมนสิการ คือการคิดโดยบายวิธีอันแยบคาย แล้วมันจะบรรเทาไปได้เอง บรรเทาไปได้เอง อย่างนานมาแล้วนะฮะคือฟังทางวิทยุของพระครูประกาศ ยัง นึกชมว่ามันเป็นความคิดแบบสามัญชน ไม่ใช่ความคิดแบบนักปราชญ์ราชบัณฑิตอะไรที่จะต้อง วิจิตรพิสดารแล้วก็สื่อสารก็โดยภาษาทางวิชาการเนี่ย ก็บอกว่ามีโจรสองคนนะฮะมาปล้นวัวของคนคนหนึ่งชื่อนายดำอยู่ทางอยุธยาเนี่ย แล้วก็คุมไปนะฮะคือไม่ได้แสดงพิรุธอะไรก็มีข้อแม้ว่าให้นายดำก็จูงวัวไปแล้วก็เดินตามไป เดินคุมไป ก็คุยสนทนาปราศัยแค่เพื่อนฝูงมา ซื้อวัวด้วยกันทำนองนั้นนะ ก็ไปถึงในสถานที่หนึ่งเนี่ยพวกนี้ก็เตรียมจะฆ่านายดำในหมกไว้ นายดำก็ขอไปอาบน้ำในแอ่งน้ำ เพราะวันเดินทางมาก็ร้อนขอตายเย็นๆหน่อย แล้วพอดีตอนจะลงไปในแอ่งน้ำเนี่ยแกก็ได้ยินเสียง แต่ไม่รู้เสียงนั้นมาจากไหนบอกว่านายดำสองคนนี้ชาติก่อนเนี่ยแกฆ่าเขามา ชาตินี้เขาก็มาจองเวรแก จะฆ่าแก แล้วแกก็ฆ่าเขาก็หมกไว้ตรงเนี้ยก็ชี้ต้นไม้บอกต้นไม้ให้ดู แต่ต้นไม้มันโตแล้วอ่ะ ก็ตกลงแกก็ขึ้นมาเล่าสองคนนี้ให้ฟัง วันนี้ผมได้ยินมาอย่างเงี้ย ก็อยากจะพิสูจน์ดูหน่อยเพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่เคยมาที่นั้นด้วยกันนะ ในสุดก็ตกลงพิสูจน์ขุดขึ้นไปลึกไประดับหนึ่งเนี่ยก็เจอศพผู้ชายสองศพ ในโจรสองคนมาเริ่มคิดนะ เอ๊ะชาติก่อนนายดำฆ่าเรา ชาตินี้เราฆ่านายดำ ชาติโน้นนายดำฆ่าเราชาติโน้นเราฆ่านายดำมันกลายเป็นกงกรรมกงเกวียนที่หาที่ยุติไม่ได้ ในสุดความคิดแบบโจรนะนะโจรคนหนึ่งกับชาวนาคนหนึ่งนี่เขาคิดกันเนี่ย เขาบอกว่าพวกเราต้องเลิกแล้วต่อกันนะ คือชาติก่อนแกฆ่าพวกเราสองคนก็เป็นเลิกแล้วต่อกัน ชาตินี้เราไม่ฆ่าหรอก นะเพราะว่าชาติหน้าถ้าเราฆ่าคุณชาตินี้ชาติหน้าคุณก็ฆ่าเราต่อแล้วก็ไม่ต้องอยู่ปกติสุขกัน ก็ยุติเวรภัยก็จับมือเป็นมิตรเป็นสหายกัน เห็นไหมมันจากเป็นเราเป็นเขาที่จะห้ำหั่นทำลายล้างกัน เพราะว่าความคิดยังไม่เป็นระบบมันคิดแต่จะได้แล้วก็กลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง ที่ไปลักขโมยโคเข้ามา แต่ตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราคิดในมุมอื่นมันก็คิดได้นะแต่ก็ไม่ได้คิดเอง คือชีวิตคนกับชีวิตโคเนี่ยมาแลกกันได้ยังไง ในเมื่อเขาให้โคแล้วก็ไม่ควรจะเอาชีวิตเขา คิดตรงนั้นก็ได้นะฮะ คิดตรงนั้นก็ได้และทีนี้ว่าคิดว่า ถ้าเราถูกจับล่ะ ถ้าเราถูกจับเราได้โคคู่หนึ่งแต่นั่นเองเนี่ย ราคาเรากับราคาโคมันเท่ากันได้ เห็นไหมที่จริงมันโยนิโสมนสิการมันเกิดได้หลายจุด เพียงแต่ว่า ยังไม่มีแรงกระแทกใจมากพอ พอไปเห็นศพตัวเองในชาติก่อนนะฮะ มันก็เชื่อกรรมเชื่อสังสารวัฏเชื่อชาติก่อนขึ้นมาหรือเชื่อกรรมขึ้นมา แล้วก็เชื่อสนิทนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่างคนต่างไม่เคยมาในป่าตรงนั้น นายดำจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนฝังศพไว้ต้นพื้นดินมันก็เรียบหมดแล้วนะไม่ได้มีร่องรอยอะไรเลย แต่ว่าขุดขึ้นมาก็เจอศพมันก็ได้ความคิดว่าบาปกรรมนี่มีจริงนรกสวรรค์มีจริงชาติหน้ามีจริง เห็นไหมกระบวนการความคิดมันเกิดเป็นโยนิโสมนสิการที่เป็นระบบขึ้นมา เป็นระบบมันก็ได้คิดนะ ว่าถ้าชาตินี้เราฆ่านายดำชาติโน้นนายดำก็ฆ่าเราต่อ ชาติที่แล้วนายดำฆ่าเราชาตินี้เราฆ่านายดำชาติโน้นนายดำก็ฆ่าเรา ก็กลายเป็นโยนิโสมนสิการกับความคิดที่เป็นระบบพอคิดที่เป็นระบบในโลภะโทสะมันลด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจิตมันไปสงบที่ตัวโทสะ สงบที่ตัวโทสะมันก็กลายเป็นเมตตา เมตตาความคิดฆ่าไม่มี เป็นความมุ่งดีเป็นความปรารถนาดีเป็นหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อกัน วันจะพูดอะไรจะทำอะไรจะคิดอะไรเนี่ยมันพูดทำคิดโดยเมตตา เราจะพบบ่อยนะฮะเมตตากายกรรมังวจีปฏิตังโหติเมตตาวจีกรรมังปัจจุปฏิตังโหตินี่จะพบบ่อย คือเข้าไปตั้งจิตที่ประกอบโดยเมตตา จะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรกับใครเนี่ยให้ทำให้พูดให้คิดโดยเมตตา จิตมันก็ปรับสภาพของมันหมดเลย นะกลายเป็นคนสัตว์ซึ่งเราเคยมอง เป็นเขาเป็นเราเนี่ยเป็นของเขาเป็นของเราเนี่ยกลายเป็นเรากับพวกเรา ของเรากับของพวกเราเลยเข้าเคารพซึ่งกันและกัน ไอ้ของเราเนี่ยกลายไปเอาไป บริการเพื่อนได้ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่เพื่อนได้ของเพื่อนก็เอามาบรรทุกบำรุงสุขให้แก่เราได้มันก็เลยสวัสดิภาพก็กลายเป็นสวัสดิการ กลายเป็นการสร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดการอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขดังกล่าว ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี